สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ค่ะ เป็นวันหยุดนะคะ อากาศก็ ดูร่มรื่นสบายๆนะคะ เหมือนฝนจะตกค่ะที่บ้านพี่มุก แล้วก็พอดี พี่มุกก็รู้สึกว่าไม่ได้จัดสวนถาดให้ทุกๆคนได้ดูมานานแล้วมีหลายๆคนถามมาว่าพี่มุกจัดสวนถาดให้ดูอีกนะคะ ก็โอเคค่ะวันนี้มีต้นไม้ที่เหลือๆจากที่ลงขายในเพจนะคะ แล้วก็มี ต้นไม้กระถางเล็กๆที่ปลูกเอาไว้นะคะ พี่มุกก็เลือกมา เอามาเดี๋ยวจะมาจัดสวนถาดให้ทุกๆท่านได้ชมกันในวันนี้นะคะ วันนี้พี่มุกเลือกเป็นกระถาง พลาสติกนะคะ ทรงเตี้ยปากกว้างนะคะ ก็กว้างสักประมาณ 10-12 นิ้วนะคะ ก็ ส่วนใหญ่สวนถาดจะจัดได้สวยก็ต้องเป็นกระถางที่มีลักษณะปากกว้างนิดหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะลงต้นไม้ได้เยอะๆนะคะ ก็วันนี้ก็เลยเลือกเป็นกระถางนี้พอดีกระถาง ดินเผาหรืออะไรเงี้ยค่ะ พี่มุก ใช้ไปทำอย่างอื่นหมดแล้วก็เลยวันนี้ขอเป็นกระถางพลาสติกแล้วกัน จัดพอให้หลายๆท่านได้ไอเดียนะคะ จริงๆกระถางพลาสติกเป็นถ้วยชามกระป๋องอะไรก็นำมาจัดได้นะคะ อ่างที่ใส่ดินอยู่นี่ก็สามารถนำมาจัดสวนถาดได้เช่นกันนะคะ เอาแล้วแต่สะดวกเลย วันนี้ขอใช้เป็นกระถางทรงนี้ค่ะ เตี้ยแล้วก็ปากกว้าง วันนี้พี่มุกมีหินภูเขาไฟ พี่มุกก็เลยเอามาลองก้นกระถางนะคะ จะใช้เป็นกาบมะพร้าวสับเศษใบไม้นะคะ หรือ ดินก้อนใหญ่ๆอะไรเงี้ยค่ะ เอามารองก็ได้ เพราะว่าเพื่อกัน ไม่ให้ดินไหลออกรูก้นกระถาง แล้วก็เพื่อที่จะให้น้ำระบายลงไปได้ง่ายนะคะ วันนี้พี่มุกก็ใช้เป็นหินภูเขาไฟก้อนใหญ่ ส่วนดินนะคะ อันนี้พี่มุกเร่งภาพนิดนึงจะได้ไม่เยินเยอะ ก็เป็นดินผสมธรรมดาค่ะ ดินร่วน ดินถุงผสมทรายหยาบ ใส่ปุ๋ยละลายช้า ใส่ยากันแมลงนะคะ จะเป็นดินปลูกแคคตัสที่หลายคนซื้อสำเร็จมาแล้วก็ใช้ได้นะคะ อันนี้พี่มุกก็เป็นดินเก่าดินใหม่ปนกัน แต่ว่า เน้นย้ำว่าจะต้อง มั่นใจว่าเขาไม่มีเชื้อโรคนะคะ เอาไปตากแดดสัก 5 วันอะไรอย่างนี้ก็ใช้ได้ค่ะ ก็เราก็ประหยัดนะใช้ดินที่มีอยู่แล้วค่ะ ใส่ดินลงไปในกระถางที่เราจะทำการจัดสวนถาดเลยนะคะ ใส่ลงไป ไม่ต้องเต็มปริ่มขอบกระถางนะคะ ให้เหลือความสูงสักประมาณ 1 นิ้วนะคะ เพื่อสะดวกในการปลูกต้นไม้เวลาเราคุ้ยดินเพื่อจะลงต้นไม้เป็นหลุมทำเป็นหลุมเนี่ยค่ะ ดินก็จะได้ไม่หกเลอะเทอะ แล้วก็เผื่อไว้สำหรับโรยก้นกระถาง แล้วก็ระหว่างการปลูกเนี่ยเราก็จะมีการใส่ดินเพิ่มนะคะ นี่ก็คือบรรดาต้นไม้ที่พี่มุกมีอยู่นะคะ ก็จะมีจากที่ ลงขายอยู่ในเพจบ้างนะคะ เหลืออยู่ แล้วก็มีต้นที่พี่มุกปลูกไว้นะคะ เดี๋ยวก็จะมาเลือกกัน นี่คือ ยังไม่ได้คิดเอาไว้ก่อนเลยว่าจะปลูกอะไรบ้าง แต่ว่าเราก็ เลือกต้น หลักเอาไว้หนึ่งต้น เขาเรียกว่าต้นประธานนะ เพื่อเป็นจุดเด่นของการจัดสวนถาด พี่มุกก็ขอเลือกเป็น ไตรโชซิริอุสแกลนดิฟลอรัสนะคะ ชื่อเขาเป็นไม้ลำนะคะ จริงๆเขาเป็นไม้ลำขนาดใหญ่แหละ แต่ว่าก็สามารถเอามาจัดถาดได้ เพราะว่าเขาโต ไม่ได้เร็ว รวดเร็วมากนะคะ ลักษณะเขาก็จะเป็นไม้ลำสีเขียว หนามสีทอง หนามค่อนข้างแข็งนะ พอดีต้นนี้เขามีตำหนินิดนึงนะคะ พี่มุกก็เลยเอามาจัดสวนถาดก็ได้ แต่ทรงลำต้นเขาอ่ะจะดูแข็งแรงแล้วก็ สวยงาม แล้วเขามีดอกนะคะ ดอกเขาจะสีแดงสดเลยสวยมากต้นนี้นะคะ คือสามารถปลูกกลางแจ้งก็ได้ค่ะ วันนี้พี่มุกก็จะใช้ต้นนี้ค่ะ เป็นไม้หลักในการจัดสวนถาดนะคะ ทุกครั้งที่เวลาเราจะจัดสวนถาดเนี่ย เขาก็บอกว่าให้ลงไม้หลักก่อนหนึ่งต้น พี่มุกก็ เลือกเจ้าต้นนี้นะคะ ไตรโชซิริอุสแกลนดิฟอรัสนะคะ ดอกสีแดงสวยเชียวถ้าเขาออกดอก จริงๆไซส์ขนาดนี้เนี่ยเขาก็สามารถให้ดอกได้แล้วค่ะ เราก็ลงไปเลย พี่มุกก็ลงริมๆกะว่าจะให้ความสูงเขาอยู่ด้านหลัง เป็น background นะ ลงเสร็จเราก็กดดินรอบๆให้แน่นนิดหนึ่งเพื่อไม่ให้เขาโค่นนะคะ หนามเขาอันตรายมาก ถึงแม้เราจะใส่ถุงมือแล้วแต่ว่าจับก็ยังทะลุนะคะ ต้องใช้ที่คีบนิดหนึ่งนะคะ ทีนี้เราก็มาดูว่าต่อไปเราจะลงต้นอะไรดีนะ พี่มุกก็เอ๊ะเอานี่ละกันในเมื่อ ต้นหลักหรือต้นประธานเขาเขียวๆทองๆแล้วพี่มุกก็เลยเลือกเจ้าขนขนนี่ เจ้าขนขนนี่มีชื่อว่าโนโตสโกปานะคะ โนโตแคคตัสสโกปานะคะ ซึ่ง เป็นไม้ลำขนาดกลางนะคะ มีดอกสีเหลืองสดเลยสวยมากเลยอย่างที่ภาพที่ขึ้นให้ดูนะคะ แล้วลักษณะของเขาเนี่ย ที่เราเห็นเป็นขนๆนั่นน่ะคือหนาม แต่เขาจะมีหนามเป็นหนามที่อ่อนนุ่ม สีขาวปุกปุย นุ่มมากเลยนะคะเจ้าต้นนี้ นี่อันนี้พี่มุกทำการตัดแต่งรากไปแล้วนะคะ ก็เลยเห็นเป็นกุดๆ คือวิธีการตัดแต่งรากแล้วก็คือตัดแต่งรากฝอย ทั้งหมดที่มีแล้วก็รากที่ยาวเกินไปให้เหลือสักประมาณ1ครึ่งถึง1นิ้วนะคะ แล้วเราก็ลงเนี่ยค่ะ หนามเขาจะนุ่มนิ่มมากเลย ถึงแม้จะไม่ใส่ถุงมือนะคะ ก็สามารถที่จะ จับได้สบายๆ น่ารักมากต้นเนี้ย แล้วสีขาวสวยขนปุยยาวเลยนะคะ แล้วก็ ขุดดินแล้วก็เอาเจ้าต้นนี้ลงไปก็ฝังแค่ รากแล้วก็สูงขึ้นมาอีกนิดเดียวพอที่เขาจะทรงตัวได้นะคะ แต่ว่าหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะโรยหินเพื่อประคองต้นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวว่าต้นที่ปลูกจะล้มนะคะ ต้นต่อไปที่พี่มุกเลือกจะลงนะคะ ก็คือ เขาชื่อว่าแกสทีเรียค่ะ เขาเป็นไม้ สกุลเดียวกับพวกอะโล อะโลไฮบริด อะโลเวล่า หรือว่านหางจระเข้นะคะ แต่ว่า ด้วยความที่ลักษณะใบเขา นะคะ เป็นวงรีโค้งแล้วก็มีลวดลายสวยงามเนี่ยค่ะ แล้วก็เลือกดูว่าจะลงตำแหน่งไหน จะลงตรงนี้ดีไหมนะ เอ๊ะ ไม่ดีกว่า เพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวจะเอาไว้ลงต้นสูงๆทางซ้ายมือที่อยู่ในกระถาง เอามาลงข้างหน้านี้แล้วกัน เนี่ยค่ะ ก็ปลูกไป เล็งไปคิดไปนะคะ คือวางไปแล้วไม่ถูกใจก็สามารถที่จะดึงออกมาได้นะ เปลี่ยนใจได้ตลอดเวลานะคะ จนกว่าเราจะปลูกเสร็จนะคะ ต้นต่อไปนี่เขาสูงหน่อย ต้นนี้ชื่อว่า ค้องสามย่านค่ะ หรือชื่อวิทยาศาสตร์เขานะคะ ก็คือคาลันโชแลซิเนียตานะคะ ลักษณะเขาจะเป็นใบที่มีลักษณะหยักๆคล้ายเขากวาง สมัยก่อนนู้นสมัยเด็กๆอ่ะต้นเนี้ยพี่มุกที่บ้านพี่มุกก็มีเยอะนะ พี่มุกก็เรียกเขากวางเขากวางมาตลอดนะคะ แต่จริงๆชื่อเขาอะที่เป็นชื่อสามัญของคนไทยที่เรียกกันคือต้นของสามย่าน ชื่อเก๋มากเลยนะคะ แต่เขาก็เป็นตระกูลคาลันโชหรือว่าตระกูลเดียวกับพวกกุหลาบหินนะคะ เป็นไม้อวบน้ำ ส่วนอันนี้อีกต้นหนึ่งที่พี่มุกเอามาลงนะคะ ต้นนี้ก็มีความสวยงามมาก ซึ่งเป็นหนึ่ง ในใจพี่มุกเลยที่พี่มุกชอบมาก แล้วก็ทำการขยายพันธุ์ใส่กระถางเอาไว้เนี่ยค่ะ ค่อนข้างเยอะ เจ้าต้นนี้ก็คือ ตีนจิ้งจกคริสตาต้านะคะ ตีนจิ้งจกหรือว่าเศรษฐีล้านล้านนะคะ หรือที่ชื่อวิทยาศาสตร์เขานะคะ ก็คือ Kalanchoe tubiflora cristata นะคะ ก็คือเป็นตีนจิ้งจกที่เป็นคริสตาต้านะคะ ลักษณะใบเขาก็จะอวบ แล้วก็เจริญเติบโตในทิศทางที่เราคาดเดาไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเป็นความสวยของเขาอีกอันนึงก็ แต่ว่าวิธีการขยายพันธุ์ของเขาก็จะมีลูกเล็กๆนะคะ ที่ปลายใบเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะมีน้อยหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องค่อยๆเก็บมาแล้วก็มาเพาะขยาย เพิ่มขึ้นนะคะ เป็นอีกต้นหนึ่งที่มีรูปทรงสวยงามนะคะ หลังจากที่เรามีต้นประธานสูงๆใหญ่ๆ แล้วก็มีต้นสูงๆอยู่ข้างๆซ้ายขวาแล้วนะคะ พี่มุกก็เลือกเอาเป็นดาวล้อมเดือนนี่แหละค่ะ อยู่ในกระถางเนี่ยนานแล้วพี่มุกก็ปลูกวางๆไว้แถวนี้พี่มุกก็เลยไปคว้ามา เห็นเขาเป็นกอสวยงามดีก็เลยเดี๋ยวจะลงทั้งกอเลยค่ะ ข้างหน้านี้เพื่อจะได้เป็น กระบองเพชรทรงเตี้ยๆอยู่ข้างหน้า เพราะว่าข้างหลังเราเป็นทรงนี้แล้วเห็นไหมคะ เรามีซ้ายขวาดูสมดุลนะ จริงๆอะพี่มุกไม่ค่อยมีศิลปะในการจัดพวกนี้เท่าไหร่หรอกค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย พี่มุกมั่นใจว่าทุกๆท่านเนี่ยทำได้สวยกว่าพี่มุกอีก แต่ว่าก็เราก็จัดต้นไม้ที่เราชอบนะคะ ลงไปยังไงก็สวยในเมื่อมันเป็นต้นไม้ที่เราชอบนะคะ เราทำเองยังไงก็สวยค่ะ นะคะ แล้วพี่มุกก็จะแกะออกทั้งกระถาง แล้วก็ลงทั้งกระถางอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้ปักชำไว้สักครึ่งปีมั้ง โตเร็วค่ะ ดาวล้อมเดือน หรือที่มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Echinopsis calochlaura นะคะ ดาวล้อมเดือนก็จะอยู่ในตระกูลของ Echinopsis นะคะ ซึ่งลักษณะก็หน้าตาก็คล้ายๆพวก Echinopsis ที่หลายๆคนคุ้นเคย แต่ว่าอันนี้เขาจะ มีหนามสีทองลำต้นสีเขียว แล้วก็เลี้ยงง่ายค่ะ ดอกใหญ่สีขาวสวยงามมากนะคะ ซึ่งเป็นไม้พื้นฐานสำหรับคนที่จะเริ่มเลี้ยงกระบองเพชรนะคะ ก็เลี้ยงดาวล้อมเดือนก่อนละกันนะคะ ถ้ารอดก็ ค่อยๆขยับขยายเลี้ยงต้นอื่นต่อไปนะคะ ขยายพันธุ์ง่ายชอบแดดนะคะ ทีนี้ต้นต่อไปเอาอะไรดี รู้สึกว่าพี่มุกจะมีพวกหน่อๆของ Echinopsis subdenudata นะคะ ดอกสีชมพู เนี่ยก็เลย เดี๋ยวว่าจะเอาหน่อนี่แหละค่ะ จิ้มลงไปเลยเป็นการล่อรากไปด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นทางลัดนะ จริงๆควรจะใช้ต้นที่มีรากก่อน แต่ถ้าเรามั่นใจว่าเราจะดูแลเขาได้เนี่ย เราก็ใช้หน่อเลยนี่ และอันนี้ก็เป็น ดินสอดำค่ะ เดี๋ยวเราก็เอาเจ้าหน่อพวกนี้นะคะ เลือกหน่อใหญ่ๆหน่อยละกัน เนื่องด้วย ดาวล้อมเดือนอ่ะเขาจะเป็นสีเขียวอ่อนใช่ไหมคะ แล้วก็หนามสีทอง ส่วนเจ้า Echinopsis subdenudata เนี่ย ลำต้นเขาจะเป็นสีเขียวเข้ม แล้วก็หนามเขาจะน้อยนะคะ หนามเขาจะเป็นตรงๆเล็กๆ แต่ถ้ามองไกลๆก็เหมือนจะไม่มีหนาม ซึ่งพี่มุกว่า มันจะเป็นความต่อเนื่องที่ดูสีสันต่างกันนิดนึง ไม่ดูแบบพืชเป็นแผงเกินไปนะคะ ก็เลยจะเอาอันนี้ลง แล้วก็เราก็มีแบบนี้ด้วยค่ะ ก็ใช้แบบนี้ ซึ่งอันนี้ก็ใช้เขาเรียกอะไรอะ <laughs> ความชอบนะ แล้วก็การมุมมองของแต่ละคนนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะว่าจัดสวนอะไรพวกนี้มันไม่มีถูกไม่มีผิดเอาแล้วแต่ชอบนะคะ เราจัดยังไงมันก็เป็นสไตล์ของเรานะคะ แล้วก็ความสวยงามมันก็อยู่ที่ต้นไม้ค่ะ วางจัดเรียงยังไงก็สวยได้นะคะ อันนี้ก็พี่มุกทำให้ดูเป็นไอเดียเฉยๆว่าถ้าเรามีต้นไม้เราจะจัดวางยังไงนะคะ ต้นสูงใหญ่อยู่ข้างหลัง ข้างหน้าเป็นลักษณะหัวเตี้ยๆ ถ้าจะมีเป็นไม้ใบก็ไว้ข้างๆอะไรเงี้ยให้มุมมองเขาหลากหลาย เราพยายามเลือกในสวนถาดหนึ่งเนี่ยให้มีต้นไม้หลากหลาย มันก็จะดู เหมือนเราอยู่ในสวนนะคะ มันจะไม่ได้ดูเป็นไม้กระถางธรรมดานะคะ หรือว่าใครมีพื้นที่ ไม่มากนะคะ ก็สามารถที่จะจัดเป็นสวนรวมแบบนี้ได้แทนที่จะเลี้ยงเป็นไม้กระถางทีละกระถางกระถางวางเรียงๆนะคะ เราก็จะได้ ความรู้สึกอีกแบบหนึ่งเหมือนเรามีสวนกระบองเพชรส่วนตัวอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็การจัดสวนแบบนี้มันจะสนุกสนุกด้วยตรงที่พอเราจัดเสร็จเรานั่งดูอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นความ สวยงามอารมณ์เหมือนอยู่ในสวนนะคะ บางท่านมีตุ๊กตา มีก้อนหินเอามาวางก็ได้นะคะ แต่พี่มุกวันนี้พี่มุกใช้ต้นไม้ล้วนเลย พี่มุกไม่วางก้อนหิน ไม่วางตุ๊กตานะคะ เนี่ยค่ะ พอเราจัดเสร็จแล้วก็หมุนดูรอบๆตรงไหนที่พอมีช่องปลูกได้ก็ปลูกเพิ่มไป อันนี้พี่มุกก็เอาอีชินอปมาแซมตรงนี้นิดนึงให้มันมีความเขียวตัดกับเขียวอ่อนเนี่ยค่ะ แล้วก็จับแทรกลงไป เพราะว่าหน่อที่เรามีเนี่ยเขาก็มีหลายขนาด บางท่านดูอาจจะบอกว่าอุ๊ยทำไมจัดเบียดกันจังเลยนะคะ ก็ อันนี้ ตั้งใจว่าจัดแล้วสวยเลย เดี๋ยวจะวางโชว์ได้เลย คือวางโชว์รับแขกได้เลยนะคะ ในอนาคตอันไกลเขาต้องโตแล้วก็เบียดกันแน่นอน หรืออาจจะมีหน่อออกมาเบียด ซึ่งถึงตอนนั้นเนี่ยเราก็อาจจะต้องเด็ดหน่อหรือถอน ต้นที่แน่นเกินไปออก แล้วก็ขยับขยายนะคะได้ ตรงนี้มีช่องว่างอยู่1ช่องนะคะ เดี๋ยวจะเอา อีกสัก1ต้นมาลงนะคะ จะลงเป็นหน่ออันนี้ลงอันนี้ลงไปก่อนนะคะ แล้วก็มีช่องด้านหลังอีก1ช่อง พี่มุกว่าเอาเป็น ต้นดินสอดำนะคะ หรือชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่าเซติคินอปซิสนะคะ มิราบิลิสนะคะ หรือหลายๆคนคุ้นเคยชื่อดินสอดำ อันนี้เป็นดินสอดำไม้เมล็ดฟอร์มกอ ก็คือ เพาะเมล็ดดินสอดำขึ้นมา1ต้นแล้วเราก็ปาดยอด แล้วก็ให้เขาแตกออกมาเป็นฟอร์มกอ อันนี้มีตุ่มดอกแล้วด้วย พี่มุกมั่นใจว่าภายในไม่ถึง1เดือนเนี่ย เราก็จะได้เห็นดอกเขา เพราะฉะนั้นเอาเขามาลงไว้ตรงนี้แล้วกัน สวนถาดเราก็จะได้มีดอกไม้ ดอกเจ้าดินสอดำนี่สวยมากนะคะ ดอกใหญ่แล้วก็สวยเป็นเส้นๆสีขาว แต่ว่าเขาจะบานตอนกลางคืนนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเราจะดูต้นนี้ก็คือต้องตื่นเช้ามืดนะคะ หรือว่าต้องนอนดึกมากๆนะคะ ถึงได้เห็น นี่ค่ะ เราเปลี่ยนใจ เรายังไม่ลงตรงนี้ เราถอนออกแล้ว รู้สึกลงไปแล้วมันไม่ค่อยสวย เปลี่ยนมาเป็น Pink Butterfly แล้วกันนะคะ อันนี้ก็เป็น Kalanchoe Pink Butterfly นะคะ ก็ จริงๆก็เป็น Kalanchoe tubiflora นะคะ แต่ว่า เป็นแบบที่มีต้นอ่อนหรือลูกเล็กๆ ปลายใบเป็นสีชมพูสวยงามนะคะ เวลาถ้าเขามีต้นอ่อนลูกเล็กๆที่ปลายใบ เต็มที่นะ จะเป็นสีชมพูเข้มสวยงามเลยนะคะ อย่างภาพที่ขึ้นให้ดูนี้ค่ะ ก็สรุปว่าตรงนี้เราลงเป็น Pink Butterfly แล้วกันนะคะ เนี่ยค่ะ เวลาเราจัดสวนเนี่ยเราก็จะจัดไปดูไป อันไหนลงแล้วโอเคแล้วก็โอเคนะคะ อันไหนลงแล้วยังไม่ โอเคถูกใจก็ถอนออกค่ะ เรามีโอกาสเปลี่ยนใจได้นะคะ ดึงเข้าดึงออก บางทีเนี่ยปลูกนะคะ เราวางไว้สักวันหนึ่งก่อนก็ได้ ยังไม่ต้องโรยหิน แล้วเราก็เล็งดูชอบหรือยัง ถ้าเรามั่นใจ 100% แล้วเราก็ค่อยโรยหินนี่ค่ะ คราวนี้ถึงตาดินสอดำจริงๆแล้ว เมื่อกี้แหมพูดซะอย่างเท่เลย นี่ค่ะ เอามาลงไว้ตรงนี้แล้วกัน เอามาเบียดไว้กับเจ้าของสามย่านนี่นะคะ ให้เขาเป็นมุมมองด้านหลัง เพราะของสามย่านเนี่ยสามารถหลบมาได้นิดนึง ก็จริงๆอยากลงทุกๆต้นที่มีอะค่ะ เนี่ยค่ะ ที่เหลืออยู่เยอะนะคะ เนี่ยอาจจะจัดได้อีกสวนถาดหนึ่ง แต่วันนี้ก็ทำให้ดูสักหนึ่งกระถางหรือ1ถาดเนี่ยค่ะ เพื่อเป็นไอเดียเผื่อเพื่อนๆอยู่บ้านแล้วเบื่อนะคะ ไม่มีอะไรทำก็มานั่งจัดสวนเนี่ยค่ะ เอาไม้ กระบองเพชรทั้งหลายที่ปลูกอยู่ในกระถางนะคะ มาปลูกรวมกัน จะเป็นแบบเอาอ่างบัวมาเจาะรูให้มีรูระบายน้ำ หรือว่าเป็นชามเซรามิกมาเจาะรูนะคะ แล้วก็จัดเป็นสวนถาด แล้วก็เอาไปวาง ได้นะคะ เราก็จะได้อีกอารมณ์หนึ่งหรือบรรยากาศหนึ่งนะคะ นี่แล้วก็หมุนดูเนี่ยค่ะ ก็คือต้องจัดไปดูไปต้องใจเย็นๆนะคะ เปิดเพลงไปด้วยก็ได้นะคะ หรือว่า นั่งดูวิวไปจัดไปคุยกับคนที่บ้านไปนะคะ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่สนุกดี เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเขามีฝุ่นมีอะไรเดี๋ยวเราค่อยจัดการทีหลัง หลังจากเล็งแล้วพี่มุกว่าเดี๋ยวจะเอาโนโตสโกปาอีกสัก1ต้นละกันนะคะ เจ้าต้นขนปุยเนี่ยค่ะ เพราะมีช่องอาจจะเอาให้แน่นเลยนี่ ลงตรงนี้ จิ้มลงไปเลยง่าย เพราะว่าเราตัดแต่งรากแล้ว แล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นไม้เมล็ดเนี่ย โคนเขาจะแหลม แล้วก็จิ้มเข้าไปเพื่อ ให้ลงไปอยู่ในดินเนี่ย แค่ฝังราก แล้วก็โคนอีกนิดหน่อยพอทรงตัว และอันนี้พอเขาแน่นเห็นไหมคะ เขาก็จะ ทรงตัวอยู่ด้วยกันได้โดยการพิงๆกันไว้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยว พอเรามั่นใจว่าเราโอเค อันนี้แหละ ส่วนเจ้า แกสทีเรียนะคะ ไม้ใบ สายพันธุ์ของอะโลเวล่าของเราหรือว่าอะโลไฮบริดเนี่ย สายพันธุ์ พวกว่านหางจระเข้นะคะ ในอนาคตเขาจะโตนะคะ ใบเขาจะใหญ่ขึ้นและต้นเขาจะสูงขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็น่าจะรับกับเจ้าตอใหญ่สีเขียวหนามทองนะคะ หรือว่าไตรโชซิลิอุสแกลดิฟอรัสของเรานะคะ นี่นะคะก็ คิดว่าโอเคแหละนะคะ วันนี้ก็ คิดว่าเพื่อนๆก็คงได้รู้จัก กระบองเพชรอีกเพิ่มอีกหลายๆสายพันธุ์นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ขั้นตอน เกือบสุดท้ายนะคะ ก็คือโรยหินค่ะ จะใช้เป็นหินเล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้เป็นทราย หรือว่าถ้าใครไม่มีหินโรยก็ไม่ต้องโรยก็ได้นะคะ แต่ว่าเพื่อความสวยงามพี่มุกก็จะทำให้เสร็จทุกขั้นตอนนะคะ เราใช้มือโรยได้เพราะว่าเราใส่ถุงมือเรียบร้อยแล้ว แล้วก็หนามเล็กๆก็ไม่เป็นไรนะคะ พี่มุกก็ใช้วิธีใช้มือเลยค่ะ อันนี้ก็ เร่งภาพให้เร็วนิดนึงนะคะ เพื่อ จะได้ไม่เยินเยอะน่ารำคาญนะคะ ให้ทุกท่านได้เห็นภาพเป็นไอเดียเฉยๆว่าอ๋อเราโรยหินแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จับ แล้วตอนช่วงโรยหินนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่เรา จัดแต่งนะคะ ให้เขาตั้งองศาให้ถูกใจเราว่าเขาจะเอนไปทางไหน ให้เขาทรงตัวแล้วเนี่ยค่ะ ที่เรา ฝังต้นไม้ลงไปไม่ลึกมาก ช่วงนี้ก็คือช่วงที่เราโรยหินก็จะประคองต้นให้มั่นคงมากขึ้นค่ะ ทุกต้นก็จะ ตั้งตรงอยู่ได้นะคะ ไม่ เขาเรียกอะไร ไม่โคลนเคลน ด้วยก้อนหินที่เราโรยประคองด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นหินเนี่ยก็มีประโยชน์ในการประคองต้นไม้ที่เราปลูกลงไป แล้วก็ กันหน้าดินกระเด็นเวลาที่เรา รดน้ำนะคะ สำหรับสวนถาดอันนี้เนี่ยเราปลูกเสร็จเรายังไม่ต้องรดน้ำนะคะ ประมาณสัก2สัปดาห์ ช่วงนี้อากาศชื้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราเอาไว้อย่างนี้ก่อน เราไว้ในร่มรำไรนะคะ หรือว่าให้โดนแค่แดดเช้าก่อนช่วงแรก เพราะว่าบางต้นน่ะรากเขายังไม่มีนะคะ เราให้โอกาสเขาพักฟื้นแล้วก็ตั้งตัวไปด้วยนะคะ เขาอยู่ได้นะคะ เขาอยู่แบบนี้แล้วยิ่งถ้ากระถางเนี่ยมีขนาดใหญ่ดินปริมาณมากเนี่ย ความชื้นในดินที่มีอยู่แล้วเนี่ย สามารถที่จะทำให้เจ้าต้นพวกนี้เขาอยู่ได้สบาย เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปคิดแทนเขานะคะ ว่าเขาจะหิวน้ำหรือไม่หิว ทีนี้เราก็มาปัดฝุ่นนะคะ พวกเศษดินเศษรากฝอยๆที่เราตัดนะคะ เราก็ เอาแปรงนะคะ หรือว่าพู่กันแปรงเล็กๆนะคะ ที่มีขนแปรงอ่อนนุ่มนะคะ มาปัด ทำความสะอาดช่วงนี้เลยนะคะ เพื่อเป็นการที่จะเช็คทุกๆต้นว่าอยู่ในตำแหน่งที่โอเคหรือยัง แล้วก็ทำความสะอาดทุกต้นให้เรียบร้อยนะคะ นี้ก็ จะได้สวยงาม พร้อมที่จะไปโชว์ได้นะคะ อันนี้ก็คือภาพรวมนะคะ ก็ สวยในสายตาเรานะคะ แต่ละท่านจัดเนี่ยพี่มุกมั่นใจว่าก็จัดออกมาได้สวยๆทุกคนเวลา มีหลายๆท่านส่งภาพมาให้พี่มุกดูนะคะ โอ้โหฝีมือแบบพี่มุกยอมเขาจัดกันสวยมากจริงๆค่ะ อันนี้คือพี่มุกแค่เป็นไอเดียให้ดูนะคะ ว่าจัดออกมาประมาณนี้นะคะ มีต้นหลักต้นอะไรจริงๆเรามีต้นอะไรเราก็ใช้ต้นอันนั้นนะคะ พอดีอันนี้พี่มุกมีเหลือ คราวนี้ขั้นตอนต่อไปที่ลืมเสียไม่ได้ก็คือเขียนวันที่นิดนึงนะคะ เพื่อเตือนความจำว่าต้นนี้เราปลูกตั้งแต่เมื่อไหร่ เพื่อเป็นการที่เราจะ เข้าใจเขาในอนาคตอันไกลว่าอ๋อต้นนี้โตเร็วโตช้านะคะ ก็เป็นการเพิ่มความรู้ความเข้าใจสำหรับ กระบองเพชรแต่ละต้นที่เราเลี้ยงนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะบันทึกเอาไว้ว่า เราจัดสวนเนี่ยวันไหนเมื่อไหร่ เผลอๆไปผ่านไป6เดือน หรือว่าผ่านไปเท่าไหร่ไม่ทราบ แต่ทำไมมันแน่นเร็วจัง อ๋อ เรามาดูวันที่ผ่านไปเป็นปีแล้วอะไรอย่างนี้ หรือว่าบางต้น อ้าว ทำไมไม่โตเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะได้รู้ว่าต้นนี้โตเร็วโตช้านะคะ ก็เป็นข้อมูลให้เราได้มีความรู้มากขึ้นในการที่จะปลูกต้นไม้ต่อไปนะคะ ก็ปักไปพี่มุกก็ใช้ป้ายแบบนี้นะคะ ป้ายอาจจะดู เฉยๆนิดนึงนะคะ ก็เอาที่มีนะคะ นี่ค่ะ ก็ กิจกรรมวันหยุดนะคะ เพลินๆจัดสวนนะคะ ก็หวังว่าทุกๆท่านก็คงจะได้ไอเดียในการจัดสวน นะคะ ของตัวเอง ใครมีจัดสวนอะไรก็เอามาลงให้พี่มุกดูบ้างก็ได้นะคะ ส่งมาให้พี่มุกดูทางข้อความของเพจ MookCactus ก็ได้นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกๆท่านที่เข้ามาชมนะคะ หวังว่าจะได้ความรู้ความเพลิดเพลินบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ อันนี้ก็เป็นพวกไม้ที่เหลือๆที่ยังมีอยู่เนี่ยจัดได้อีกหลายถาดเลยค่ะ หรือไม่ก็เดี๋ยวพี่มุกอาจจะเอาไปลงปลูกหน้าบ้านนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ เดี๋ยวเราจะยกไปเอาไปไว้ในใต้ชายคาก่อนนะคะนี่ค่ะพี่มุกก็มาวางประมาณนี้ค่ะ ก็คือวางโชว์ตรงโต๊ะรับแขกหรืออะไรก็ได้ แต่อันนี้เอามาหลบในร่มก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนเดี๋ยวฝนตก เรา งดรดน้ำ2สัปดาห์นะคะ สัปดาห์ที่3ค่อยรดน้ำแล้วค่อยๆออกแดด ส่วนนี้พอรากเขาเริ่มเดิน เต็มที่เนี่ยเราสามารถปลูกกลางแจ้งได้นะคะเพราะว่าไม้ทุกอันเนี่ยสามารถอยู่กลางแจ้งได้นะคะหรือว่าจะแดดรำไรแดดครึ่งวันอะไรอย่างนี้ก็ได้ทั้งนั้นนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ให้เกียรติเข้ามาชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะฝากตามไปที่เพจ MookCactus นะคะ ที่เพจก็จะมีข้อมูลข่าวสารมีต้นไม้หลายๆอย่างที่น่าสนใจนะคะมีแบ่งขายบ้างนะคะถ้าต้นไหนพี่มุกมีเยอะหรือว่าพี่มุกได้มาเยอะอย่างเงี้ยนะคะก็ลองตามไปดูที่นั่นนะคะมีต้นไม้สวยๆแปลกๆสไตล์บ้านพี่มุกนะคะแล้วก็มี ภาพ ที่สวนหน้าบ้านสวนข้างบ้านสวนหลังบ้านเงี้ยค่ะแล้วแต่พี่มุกจะค่อยๆถ่ายให้ดูนะคะอันนี้ก็เป็นภาพมุมบนสวยงามนะคะก็ฝากไปกดไลค์เพจเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกๆการทำคลิปนะคะก็ยังต้องการกำลังใจสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะคะสวัสดีค่ะ